น้ำยา
แมงลักหรือโหระพา
โหระพาจ้ะใส่นิด
อ๋อโหระพาใส่ลงไปหน่อยนึง
นิดนึงพอมันหอม
อ๋อโอเค
อ่ะพอละ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้เดี๋ยวขอพี่น้อยได้เฮ็ดขนมจีนน้ำยากะทิไว้ให้เนาะ แล้วก็เฮ็ดผัดหมี่โคราชค่ะ เพื่อที่ว่าเอาไปวัดนำค่ะเอาไปถวายพระพร้อมค่ะก็เตรียมกันอยู่ค่ะพี่น้อยก็เฮ็ดกับข้าวแล้วตอนเนี้ยเริ่มแล้วค่ะ
พี่น้อยต้มปลาและแกะเนื้อปลามาโขลกกับเครื่องพริกแกง ส่วนเครื่องพริกแกงนั้นพี่น้อยก็ได้ตำขึ้นมาเอง และใช้กะทิ2กระป๋องเพื่อทำน้ำยา
อ่ะ
อันนี้เฮ็ดน้ำยาอีหยังคะ
แกง น้ำยากะทิจ้ะ
น้ำยากะทิ ขนมจีนเนาะ
จ้ะ
อันนี้ โอ้พี่
นี่อัน ตำปลา
ตำปลา
ข้าวกับคั่วมันหอมก่อนแล้วก็จั่งเอากะทิลง
อือฮึ อันนี้ผัดกับหยังเนี่ยเอาผัดให้มันหอมเฉยๆ
จ้ะ เปิดนี่บ่บ่ต้องเปิดมันสิดัง
อือฮึ ผัดกะทิให้มันหอมๆ
เกลือละ นี่คือ
แล้วค่อยเอาปลาที่โขลกไว้แล้วตำไว้แล้วแล้วก็ค่อยเอาใส่
ผัด ลงผัด
ผัด อ่าฮะ คลายคีอือฮึ โอ้ อือฮึ โอ้ปลาตั้งเยอะปลากี่โตเนี่ย อือฮึ ปลาอะไรนะ
ปลานิลโตหนึ่งแล้วก็ปลา4 บาทอีก หลาย สี่สามสี่โต
อ๋ออ๋อฮะ
4 บาทปลา 4 บาท
อ๋อ ใส่4 บาทเหรอ
เออ 4 บาท
อือฮึ
ปลานิลตัวใหญ่หัวหอม
ไหนดูของที่ใส่เลยเนี่ย อ๋อทำเป็นพวกน้ำซุปปลาอือฮึ
เออ ซุปปลาแล้วก็มาเท
แล้วเทน้ำลงอ่าฮะ โอเค อือฮึ โอ้เริ่มมีสีสันออกมาให้เห็นชัดแล้ว
นัว
เราต้องใส่น้ำพริกหรือเปล่า
ใส่แล้ว
ตอนนี้รอตอนนี้รอน้
เอา
ำให้เดือดหรือ
เดือด
จ้ะ เดือดแล้วค่อยเอาลูกชิ้นลง โอเค บอก
ใส่หน่อย
ตอนนี้ก็เอาลูกชิ้นลงด้วยค่ะเพราะว่าน้ำอ้ายพี่น้อยมันถูกหนู ค่ะเอาลูกชิ้นลงแล้วค่ะเพราะว่าน้ำมันเริ่มเดือดขึ้นแล้วค่ะ มันจังจะได้นัวแม่นบ่พี่น้อยลูกชิ้น
เออให้มัน เออให้มัน
อ่าฮะ
ให้มันคนให้มันนั่นไปเลย
ค่ะ
นั่นพร้อมกันไปโหลด แล้วมาขาย กลับมามาขายอีก
อือฮึ
ลดไฟลงแล้ว
เออบัดนี้เฮาไปสวนกันบ่บัดเนี่ย
เออไปสวน
โอ โห น่ากินมากเลยพี่น้อย โอเคบ่
โอเคโอเค
จืดไปหน่อยบ่
ซีอิ๊วขาวพี่จะไม่ใช้น้ำ
อือฮึ อ๋อใส่ซีอิ๊วขาว
ใช้ ซีอิ๊วขาวกับเกลือ
ไม่ต้องใส่น้ำปลา อือฮึโอเค โอ้นี่ลูกแพรโอ้ลูกแพรมันดกขนาดนี้เลยเหรอ
นี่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 
ฮะลูกแพรมันเยอะปานนี้เลยหรือ
นั่น
อู้มันดกจริงๆลูกแพร
นั่นน่ะกองขึ้นไปนั่น เนี่ย
แล้วตอนนี้กินได้ยัง มันยังแข็งใช่ป่ะ
ก็ เปรี้ยวๆจิ้มพริกเกลือได้อยู่
อ๋อ
อืม ผักแป้น แป้นกำลังออกดอก
ค่ะอ๋อผักแป้นเยอะเลยนะ
สลัด
อือฮึ
ประเทศโต
โอ้เนี่ยต้นแอปเปิลกับต้นแพรโอ้โหเนี่ยก็แพรโอ้แพรเยอะเลยอ่ะต้นเล็กๆเองอ่ะโอ้ยดกขนาดนู้เดินเข้าไปได้มันบอ
ได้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 
อ่าฮะ ขออนุญาตค่ะ โอ้โหขนาดต้นเล็กๆต้นเล็กๆนิดเดียวเองลูกแพรเต็มเลย
แอปเปิล
แอปเปิล อ๋อเนี่ยต้นพริก แล้วนี่ต้นลูกอะไรอ่ะ
ไอ้นั้น potato
อ๋อนี่เนาะ
ลูก potato
ลูก potato อ๋อ potato มีลูกด้วยเหรอ
นี่
อุ้ยตายแล้วเพิ่งรู้จักเพราะเห็นแต่ potato ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยมีลูก potato ก็มีลูกด้วย
กินกับขนมจีน
คะ
สะระแหน่กินขนมจีน
อ๋อเหรอ อ๋อเป็นพุ่มใหญ่อย่างเงี้ยเลย
อืม ไปหัวละพาแมงลัก
เว้ยนี่ลูกอหย่างนั้นนี่ต้นถั่วถั่วยาว
ถั่ว อ่ะกินได้อร่อยหวานมี
อืมนี่ถั่วยาว
ไปกินกับขนมจีน
ค่ะ
เห็นแบงอีตูพระอีตูยัง
ไม่รู้ผักอีตู่ตรงไหน
นี่ไง
เอาเหรอ <laughs> เฮ้ยใหญ่ขนาดนี้ยาวขนาดนี้เลยเหรอสองแปลงเลยเหรอ
อีตู เออ เออ
โอ้โห
อีตู
ผักอีตู่
หัวละพา
อ๋อผักอีตู
หัวละพาญี่ปุ่น
อีตูสองแปลง
เออหัวละพา
อันนี้ต้นอะไรอ่ะต้นหอม
ต้นหอมมันนี่หัวละพา
อ๋อฮะ อันนี้โหระพาโหระพาที่ใส่แกงเผ็ด
ใส่แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานโอเค
บุ้ง
ไหนผักบุ้งอ๋อเนี่ยผักบุ้งที่พูดถึงเนี่ย
นี่ เออ เออเรามาเก็บผักบุ้งจะไปกินกับขนมจีนเนี่ย
อ๋อค่ะ
เออ แล้วก็หนุนกะเพราอยู่ในบาฟ
อยู่ในบาฟ <laughs> โอ้ใ
อืม กะเพราไปถ่ายตรงนั้นเออ
ช้ของให้เป็นประโยชน์เลยบาฟเก่าเนี่ย
ถ่าย เออหนุนอันนั้นงามมากเลยอันนั้น
เอามาทำเป็นกระถางต้นไม้
เออ
อันนี้โหระพาอ่ะ
กะเพรา
ออกกะเพราโอ้ยพูดผิดทุกอย่างเลย
เออ
อือหือ
นี่ถั่ว นะ
อืมถั่วโอ้โห
ถั่ว
ฮะ
ถ่าย นี่ก็กะเพราเห็นมันเป็นแมงก็เลย
ว้าว
คุมไว้
อือหือ
ต้นนั้นอร่อยนะ
ต้นนี้ไม่อร่อยหรือ
อร่อยหมดนั่นแหละแต่ว่าต้นนี้อร่อยกว่าต้นกรอบกรอบ
ต้นนี้ก็อร่อย ต้นนี้อร่อยกว่า
อืม
มันสุกหรือยังยังแต่มันแก้มแดงแล้วนะ
มันยังไม่สุกเลย แต่ถ้ามันสุกมันลูกเบ้อเร่อเลย
<laughs> เหรอ
ลองชิมนะเคยลองชิมเนี่ยเอาลูกนี้
ลูกเนี้ยนะ
นี่เนี่ยลูกนี้
ลูกเนี้ยเอาลองชิม
ไปจิ้มกับพริกเกลือโอเค มีข้าวโพดมีถั่วนี่ถั่วนี่ถั่ว
อร่อยอยู่นะ
มีฟักทองฟักทองอยู่ตรงนู้นฟักทองเมืองไทย
ฟักทองเมืองไทยอ้าว ที่ข้างหน้าไม่ใช่ฟักทองเมืองไทยเหรอ
ไม่ใช่หรอกของฝรั่ง
อ๋ออันนี้ฟักทองเมืองไทย
นี่เอาอันนี้ไปกินกับผัวเนาะไปกินกับขนมจีน
ยังไม่เห็นลูก
เออ
กระหล่ำเหรอ
กะหล่ำ
อุ้ยกระหล่ำ
ไปกินขนมจีน ฟักทอง
กว้างมากเลยค่ะ
ถั่ว
ที่ดินที่ปลูก
แตงกวา
ต้นไม้ค่ะ
ข้าวโพดนี่ต้น
มันเยอะมาก
อันนี้แอร์กูสเบอรี่แต่มันหมดแล้ว
อ๋ออ๋อฮะโอเค gooseberry
ฟักทองไทยกำลังออกยอด
ไหนอะอ๋อเนี่ยอือฮึ
นี่เออนั่นแหละฟักทองไทย
โอ้ฟักทองเยอะเลยอะ
เออ แอปเปิลก็เอ
แอปเปิลลูกแดงโตแล้วนะนั่นน่ะแอปเปิล
เออ อันนั้นก็กินได้
ท้ายสวนวาวใหญ่ละ
เออ
อือฮึ
ไปเดี๋ยวรับแกงเราจะ
โอเคค่ะ
มันก็ผักละ
จะไปเอาขนมจีนที่บ้านพี่น้อยนะคะตอนนี้ค่ะแล้วค่ะ อร่อยด้วย ใส่ต้นหอมลงไปหน่อยนึง
เออปิดไฟละโอ้
อือฮึ
มันไอเนื้อปลายุ่ยมากเลย
อืมเนื้อปลาลอยขึ้นเลยเนาะ
เออ
น่าทาน
อืมอืม
สุดยอดเลยค่ะ
น้ำยา
แมงลักหรือโหระพา
เอ้ยโหระพาจะใส่นิด
อ๋อโหระพาใส่ลงไปหน่อยนึง
นิดนึงพอมันหอม
อ๋อโอเค
อ่ะพอละไหนอันนี้เอาไปกินก่อนบอก
ได้เออเอาไปกินก่อนเอาไปกินก่อน
เออ โอ๊ยหอน
เดี๋ยวก็แบ่งส่วนไปวัดก็แบ่งไป
อืม
อ๋อนี่ขนมจีนพี่น้อยทำไปแล้วอันบ่
เออ อันนี้อันตัวจะไปแบ่งไปวัดอยู่เฮียนหรือว่าเอาไปแบ่งอยู่เอา
นวดเดี๋ยวหนูก็ต้องมาเอาผัดหมี่อีกอ่ะพี่น้อยก็แบ่งไว้ต่างหากกันแหละ
ไปวัด โอเคโอเค
พวกหมู่หนูเอาไปกินกันก่อน
โอเคโอเคอ่ะอ่ะอ่ะไปแค่นี้
เขาถ่าอยู่นะอยู่บ้านอ่ะฮะ เนาะ
อันนี้ไว้ อืมมันจะได้บอกกับเพื่อนรถ
จ้ะ
อืมอันนี้
อันเอาขึ้นฟิล์มปิดฝาหม้อให้หนู
เออ
ก็โอเคแล้วหนูว่า
อืมนี่พ่อน้องเอาไปกินนี่
พอ
เดี๋ยวไปวัด
ค่ะค่ะพ่อเอาไปวัดน้ำ อ้าวหลักฐาน <laughs> เปิบแบบกับพื้นเลยนะคะขอโทษ
เออ ให้นั่งแบบสบายๆหน่อยก็ได้ จะกินแล้วไม่สนใจ
What do you want to do with this one?
เออป้าจะเอาเองหรอก
ป้าจะเอาเอง
No, what do you want me to do with